อ้าวอักแรมอักแรมสวีดัสสวัสดีครับผมอ่าเมื่อนี้สิพาขี่รถชมวิวชมบรรยากาศถนนลาดยางนะครับผมนี่ครับโอ้บรินพัดขั้นกันนะครับไม่ได้แก้ครับผมนะครับผมไปแล้วครับนี่ครับรถไกลไปไกลมาเนาะโอ้ บรรยากาศจะมือแรกครับโอ้สภาพเนาะ ท้องไร่ท้องนาครับผมนี่โอ้ยเนาะ มาจากมันได้ครับผมกลับเนี่ยไปแก้เราเบรกอย่างงี้นะครับโอ้มีแห้งยาวๆนี่แหละครับผมแก้ของก็แก้ครับผม เดี๋ยวไปของในวิธีแก้เราด้วยครับโอ้ยกินมากเยี่ยวเหนียวครับผม น่าครับผมโอ้บรรยากาศครับ ขี่รถไปรับทางนะครับเนาะชมวิวครับผม พิกัดบ้านเป็นน้อยครับผมโอ้ โอ้โหครับผมนี่ โอ้ยเนาะ ไอ้ผู้ใดเห็นคือผมหรอกผมผมเป็นผู้เดียวนี่ละ <laughs> ผมหน้ามึนครับผม ครับโอ้ จังหวัดเนี้ยกันพอดีครับอืม โอ้บรรยากาศครับโอ้นะครับยังอบตตุกครับผมน่า นี่ครับทางเข้าบ้านหนองยางหนองไผ่ครับผมนี่ละมุจมหูจักดอกบ้านหนองยางหนองไผ่อยู่หมองใดคอยหูผู้เดียวนี่ครับผม อ่า นี่ครับผมโอ้ไปเรื่อยๆครับขี่รถชมวิวครับผมไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอ่งครับโอ้นี่ยังอบตตุกครับผมนี่ รถสดสละ อ่ารถพี่เติร์ครับผม ครับผมโอ้ยเนาะเบิดเบียกเบิดก้ากันมาเป็นผมนี่ละ ครับผมอ่า ชิวๆกับแฟนครับผมนั่นละ ไปเรื่อยๆบนรถขายโอ่งครับผม อ๋อนี่ครับบรรยากาศแถวบ้านนะครับเนาะ อืม อืมบรรยากาศดีครับผม อ๋อดีครับผมโอ้ยังหมดแรงนะครับเนาะไปจากทางนู้นกับเป็นที่สี่แล้วครับเนาะ อ่านะครับโอ้ ไปเรื่อยๆครับผมชิวๆครับผมโอ้ยคือว่าเป็นมันชิวๆไป นะครับไปเรื่อยๆครับเนาะ พอดีพอดีเขาไปเขาฟาร์มหนูผมนะครับเนาะฟาร์มที่เล็กที่สุดโอ้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม ไปเรื่อยๆไปรถขายโอ่งครับนี่โอ้รถสวนทางไปมันรถขายไปไกลมากครับผม โอ้บรรยากาศมัน สุดยอดเลยครับผม โอ้ยตะเวนไหม อืมอ๋อ เจ๋วจริงเลย อืม โอ้นี่ครับนี่ บรรยากาศในมื้อแรกก่อนของหมู่บ้านครับผม นี่ครับผมโอ้ รถสุมไฟข้างทางครับผม นี่อืม อารมณ์ดีครับผม บรรยากาศในมื้อแรกครับโอ้ เดี๋ยวผมขอจอดเอาหมองจังเลยครับน้องมันงามไหมในในฟิวฟิว โอเคนะครับเนาะเอาซ้ำอีกก่อนเนาะเดี๋ยว มันได้ฟิวโอ้มันบ่เห็นบ่บ่แม่เอาไหมไหมมันบ่เห็นตอนนี้ครับ เป็นตะเวนไหม โอเคนะ โอ้บ่จอดครับเอาเอาเมียเลี้ยเถอะเนาะอ่าโอเคครับผม อ่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศชาวบ้านนะครับเนาะ โอ้มีอนามัยไปไปหน่อยครับผม อืม ไปเรื่อยๆมารถขายโอ่งครับผม นี่ครับปั๊มน้ำมันครับผม อ่านี่ครับร้านขายของชำของอาจารย์ธินกรครับผม อ่านี่เพียงคุณเอครับผม อ๋ออันนี้คุณชาติครับผม <laughs> อันนี้เป็นไอ้ร้านไหนร้านทั้งเพื่อนผมครับผมไอ้ร้านคุณโต้งครับเฮียโต้งครับผม อ่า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  สาวสมหน่อยครับผม อ่าบรรยากาศเที่ยวรอบบ้านครับผมนี่ครับ อืม อ่าสิฮอดฟาร์มหนูผมเหรอครับฟาร์มที่เล็กที่ใหญ่สุดในโลกครับผมโอ้ยน้ำตาจะไหล นี่ครับผม อ่าอันนี้ร้านขายรถเนาะครับเนาะเพื่อนกันมันดีครับผม อันนี้อู่ช่างเทพครับผม <laughs> อันนี้น้ำสร้างนางยางครับผมน้ำสร้างนางยางพนะ โอเคนะครับฮอดพิกัดแล้วครับผม ฟาร์มธุรกิจขนาดเล็กของค่อยครับผมนี่ ว้า โอเคพอแล้วครับ อ้าผมกลับไปค้าค่าใจบักได้ว่าไล่ไล่สดไล่สดไปบ้างกันนะ ว่าไล่สดไม่สิถือตีนผมอีกบักบักได้ครับ